บ้านที่เขาใหญ่ของเคนและหน่อยปิดเงียบภรรยาสองปี เสียเงินง้อครึ่งล้านค่ะ ต้องบอกว่าเคนธีรเดชและหน่อยบุษกร เปิดเรื่องลับๆผ่านรายการสารพัดเพื่อน เคนเมาส์วีรกรรมภรรยา ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ แต่อีกฝ่ายเอาไปขายปั่นกำไร ทางด้านของหน่อยก็เปิดใจยืนอยู่สวยๆเขาก็จีบฉันก่อนเล่าพฤติกรรมประหลาดผัวชอบดูจิ้งจก สะสมเก้าอี้ ครั้งหนึ่ง หน่อยเคยบอกเลิกเคน เสียเงินค่าโทรศัพท์ ง้อเกือบล้าน เป็นพระเอกที่โด่งดังมากๆค่ะ ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าง้อกันไปง้อกันมานะคะ ต่างคนก็ต่างอยู่ที่ต่างประเทศแล้วค่ะ ล่าสุดทั้งคู่เปิดใจแบบไม่มีกั๊กในรายการสารพัดเพื่อน อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด เคนหน่อยพฤติกรรมประหลาด คนในบ้านเท่านั้นที่รู้ ง้อสาวเสียค่าโทรเฉียดล้าน ดำเนินรายการโดยปิงปอง ต้องบอกว่าทำเอาหาน้ำตาไหลค่ะทำให้รู้ว่าเหตุผลทำไมคู่นี้เป็นดาราที่ต่างวัยแต่กันอยู่กันแบบยืดยาวมากๆ เพราะทุกช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันมันลงตัวมากๆจริงๆแล้วค่ะ นอกจากนี้ได้เห็นมุมพระเอกเคน เมาส์ภรรยาจัดเต็ม ไม่คิดว่าจะได้เห็นมาก่อน หน่อยว่าก็ยอมรับนะคะว่าเคยบอกเลิกเคน เพราะคบแล้วไม่สนุก คือตอบเอาฮานะ ก็คือบอกเลิกเพราะมีคนบอกว่าต่างกัน มันเป็นไปไม่ได้ อย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวเคนก็เลิก ต้องนึกถึงคนที่แต่งงานเลย แต่เคนยังมีสิทธิ์คบอีกเยอะเขาก็เตือนด้วยความหวังดี ตอนนั้นเขาอยู่อังกฤษด้วย ก็เลยบอกเคนว่าอย่าเป็นแฟนเลย เคนก็บอกว่าอย่าเพิ่งพูดแบบนี้ อย่าเพิ่งพูดอะไรแบบนี้ตอนนี้ รอให้กลับไปก่อน นี่คุยทางโทรศัพท์ไม่ดีหรอก ซื้อเวลาไว้ก่อน เสียค่าโทรศัพท์สองล็อต ล็อตแรก ห้าแสน ล็อตที่สองอีก สองแสน ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยนวัตกรรมไม่ใช่แบบนี้นะ ยี่สิบ กว่าปี กลับมาบ้าน แม่จริงๆก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกไม่ได้โทรหาแม่ แล้วลูกโทรหาใคร เจ็ดแสน เคนก็ไม่เที่ยวแล้ว คือหาตั๋วเครื่องบิน บินกลับเลย เมื่อก่อนเนี่ยเคยแอบซื้อรถรวมกันถึงบ้านที่ญี่ปุ่น แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ สมัยก่อนซื้อรถก็จะฝากเอาไว้ที่บ้านเพื่อน พอที่บ้านเนี่ยจอดไม่พอ แต่เขาก็ไม่ได้จับได้นะ แต่พอดีว่าเพื่อนเนี่ยบอกว่าไม่ให้จอดไว้ที่บ้านแล้ว ก็เลยขับกลับมาบ้านแบบเนียนๆ พอคุณหน่อยถามก็บอกกำลังเล็งๆอยู่ แต่จริงๆก็ซื้อมาสองปีแล้ว ก็ค่อยๆบอกเขา บอกว่าซื้อแอบไว้กี่คัน ก็ห้าคัน เป็นรถโบราณ ตอนนี้เหลือคันเดียวที่เก็บไว้เพราะขายทิ้งไปหมดแล้ว ส่วนบ้านญี่ปุ่นก็บอกทีหลังเหมือนกัน เริ่มจากไปเที่ยวกับคุณหน่อยที่ฮอกไกโด มันเงียบๆดี ก็เคยคุยบอกว่าถ้าวันหนึ่งมีโอกาสจะซื้อบ้านที่นี่ แต่ไม่แค่หลังนี้นะ ยังมีอีกหลังที่ฮอกไกโดเหมือนกัน ซึ่งหลังที่สองไม่อยากบอกเขาเพราะรู้ว่าเขาต้องขัด พอวันที่บ้านใกล้เสร็จก็พาเขาไปดูแล้วเซ็นสัญญาเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ด้านของเคนนั้นเปิดเผยแล้วค่ะ